วิธีเติมเงินเพื่ออัพแพ็กเกจเพื่อสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ กับเว็บ New Future นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครนะที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่คือเว็บนะในการหาเงินออนไลน์ตัวใหม่ล่าสุดนะเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญสายฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ อันดับแรกเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆนะคะไปคลิกลิงก์สมัครนะของครูแล้วหรือว่าของคนที่เชิญเรานะคะเรียบร้อยแล้วนะระบบก็จะพาเด้งขึ้นมาที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะทุกคนนะจะมีรายได้นะเหมือนกันอยู่นะคะ ก็คือมีเงินเติมเข้ามาในระบบให้เรานะ100 บาทนะคะ แต่สำหรับ user นี้นะคะ จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาอีก 13 บาทนะเนื่องจากว่านะได้มีการไปดูคลิปไปมีการกดบิลนะคะกดบิลปั่นบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยนอกจากจะได้เงินเข้ามานะ100 บาทแล้ว เรายังมีสิทธิ์นะที่จะรับรายได้แบบง่ายๆเลยนะจากการกดปั่นบิล 1 บิลนะคะ กด 1 ครั้งนะคะ รับไปเลย 10 บาทนั่นเองนะคะ เอาล่ะทีนี้นะสำหรับใครที่ไม่รอแล้วนะคะ ไม่อยากจะรอนะคะ ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าไปเพื่ออัพจาก V1 ไปเป็น V2 ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ จะเป็น V2 เนี่ยเราเติมเงินเข้าไปในระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะอัปเดตนะคะขึ้นมาเป็น V2 โดยอัตโนมัติเลยนะคะเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะทำให้ดูนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกเข้าไปนะที่ตรงนี้เลยนะคะ ไปที่นะคะตรงกดเงินค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ กดไปนะคะที่ตรงคำว่าบัญชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะไปกดนะคะตรงคำว่าเติมเงินนะคะ กดเติมเงินค่ะ เมื่อเรากดเติมเงินไปแล้วนะ ระบบก็จะนะคะ ขึ้นมาให้เรานะว่าเราจะเติมเท่าไหร่นะคะ จะเติม 500 หรือว่าเติม 1,000 นะ เราก็มาคลิกเห็นไหมคะ 500 ก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวครูกดนะคะ เติมเงินเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้นะคะก็จะมี QR code นะคะขึ้นมาให้เราไปทำการสแกนนะคะ เพื่อนๆก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ไปทำการสแกนหน้าที่ตรงหน้าแอปธนาคารของเราเลยนะคะ ในขณะที่เรานะไปทำการ รอ ในขณะที่เรานะคะรอการ สแกนนะคะ QR code อยู่เนี่ยนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะสำหรับใครที่ ลงทะเบียนฟรีเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเราไปกดปั่นบิลนะคะ 1 บิลเนาะนะเพื่อนๆสังเกตนะว่าตอนนี้นะสถานะนะคะของเราจะอยู่ที่ VIP 1 นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีแถบสีส้มๆวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือระดับปัจจุบันของเราเห็นไหมคะ แต่ทีนี้นะเราเติม 500 บาทเข้ามาเมื่อตะกี้นะคะ เดี๋ยวเรานะก็จะถูกเปลี่ยนสถานะนะคะ มาอยู่ที่นะคะสถานะคือ VIP 2 ตรงนี้นะคะ โดยอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ VIP 2 นะคะก็จะมีรายได้นะคะ ต่อวันนะจากการปั่นบิลเนี่ยทั้งหมด 20 บาทต่อวันนะคะ ปั่นบิล 13 บิลนะคะ แล้วก็สามารถถอนเงินได้สูงสุด 1,000 บาทนั่นเองนะคะ เอาละนะคะ เดี๋ยวเราไปนะคะ ไปดูซิว่านะคะ เราทำการสแกนเนี่ยระบบนะคะ เงินเข้ามาหรือยังนะคะ
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เข้ามาเช็คกันดูนะคะ นะก็มีนะคะ มีเงินเข้ามาในบัญชีนะคะในระบบของ New Future เรียบร้อยแล้วนะคะ 613.96 นะคะ ก็เพียงพอที่เรานะจะอัพเป็น V2 นะคะ เพราะว่า V2 เนี่ยต้องการใช้เงินนะในการอัพอยู่ที่ 500 เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันนะคะว่าV2 เนี่ยระบบจะนะคะอัพแพ็กเกจเนี่ยให้เป็นนะคะ V2 อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดอัพแพ็กเกจที่ V อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะกดมาดูที่ตรงนี้เลยนะคะ กดดูที่ตรง V นะคะ VIP คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ V1 ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระบบจะทำการอัปเดตนะคะ ให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่นะคะที่ตำแหน่ง V2 นะคะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็นะคะ เวลาที่ขึ้นมาตำแหน่งที่ V2 นะคะ ก็จะมีแถบสีส้มนะคะ แบบนี้นะคะ มาอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมาวิ่งนะคะอยู่บริเวณนี้นะคะ ส่วนตรง VIP 1 ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็นะคะตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็กดมาที่หน้าแรกนะคะ ถ้าเผื่อนะอัปเดตเป็น VIP 2 แล้วนะ ให้เพื่อนๆนะกดมาที่หน้าแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะกดไปที่ VIP 2 ดูอย่างนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ พอเราคลิกเข้าไปเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือนะคะระบบเนี่ยนะคะ ดูแล้วก็เหมือนจะอัปเดตให้เราแล้วนะคะ เพราะว่าถ้า V1 จะมี 1/1 ใช่ไหมคะ แต่ V2 นะคะจะเป็น 12/13 นะคะ ก็คือหักที่เราดูจาก V1 ไปแล้ว 1 บิล อันนี้ก็ดูเพิ่มอีก 12 บิลนะคะ แต่ว่านะคะเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะคะว่าให้ระบบอัปเดตนะคะ ให้เราอะไปอยู่ V2 ก่อน แล้วเราก็ค่อยมากดนะคะกดปั่นบิลกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรานะคะ กดกลับนะคะ เข้าไปดูที่ กดไปดูที่ V2 กันนะคะว่าระบบอัพให้เราหรือยังนะคะ ยังนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งเห็นไหมคะ เรากดนะคะสไลด์นะคะ ดึงสไลด์หน้าจอลงมานะคะ นิดนึงนะคะ ทิ้งช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะระบบนะก็อัปเดตให้เราอยู่ที่ระดับ VIP 2 นะคะ ระดับปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีแถบนะสีส้มขึ้นมาแล้วนะคะ เติมเงินเข้าไปละ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการนะคะ กดปั่นบิลกันนะคะ กดไปที่หน้าแรกค่ะ เสร็จแล้วนะให้เพื่อนๆกดไปที่ V2 นะคะ กดให้ถูกนะคะสำคัญมากเลย กดให้ถูกนะคะ V2 นะ อย่าไปกด V อื่นนะคะ ไม่งั้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะทำการกดปั่นบิลนะคะที่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะสำหรับ VIP 2 นะคะก็ดูนะคะ กดดูบิลเนี่ยนะปั่นบิลไปเนี่ยทั้งหมด12บิลนะคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะก็จะมีค่าคอมมิชชั่นในการกดปั่นบิลนะคะต่อครั้ง 1.54 นะคะ นะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนครบนะคะ12 ครั้งนะคะเนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะได้รับงานเรียบร้อยกรุณารอการตรวจสอบนะกดโอเคค่ะเมื่อกดโอเคนะระบบจะพามาที่หน้านี้บันทึกภารกิจนะคะ นะเสร็จแล้วนะคะก็ให้เรากดกลับออกไปค่ะแล้วกดนะคะปั่นบิลอีกรอบนึงนะตรงปุ่มสีแดง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งนะคะสังเกตนะคะถ้าปั่นสำเร็จนะคะตัวเลขตรงนี้จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ครูกดโอเคนะคะกดกลับนะคะเหลือ10แล้วนะคะเดี๋ยวเรากดอีกครั้งนะคะก็จะเหลือ9นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะคะถ้าเรายังไม่ได้ไปกดดูที่ V1 นะคะ ก็จะเป็น13บิลใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นะแล้วก็ในแต่ละบิลเนี่ยจะมีมูลค่าอยู่ที่ 1.54 เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วนะคะ13บิลนะคะคูณด้วย 1.54 ก็จะรวมเป็นรายได้ที่ V2 จะได้นะคะก็คือต่อวันเนี่ยอยู่ที่20 บาทนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรากดดูไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออยู่อีกนะคะ อีก7นะคะ7บิลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะแวะมาดูที่หน้าบัญชีก่อนนะเห็นไหมคะยอดเงินมีการนะเพิ่มรายได้ขึ้นมานะคะอยู่ที่618 บาทแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกดดูต่อนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกว่ารายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะคลิกไปนะคะกด VIP 2นะกดปุ่มดูต่อนะคะ โอเคค่ะเราดูจนครบเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้กดมาดูที่รายได้นะคะเห็นไหมคะตอนนี้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะกลายเป็น 626.28 แล้วนะคะแล้วก็ยอดนี้ก็สามารถที่จะกดถอนได้เลยค่ะเพราะว่าการถอนนะขั้นต่ำเขาให้ถอนอยู่ที่500 บาทขึ้นไปนั่นเองนะคะแล้วก็ทุกการถอนก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 10% นะเพราะฉะนั้นวางแผนการถอนให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครูพี่อ้อยก็แบ่งปันนะคะวิธีในการอัพแพ็กเกจนะคะจาก V1 มาเป็น V2 นะคะแล้วก็วิธีในการเติมเงินด้วยอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะใครที่สนใจนะอยากจะร่วมลงทุนนะคะกับNew Future นะคะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์สมัครที่ครูจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะมีห้อง Open Chat ให้เพื่อนๆนะคะกดเข้าไปศึกษางานแล้วก็พูดคุยกันเพื่ออัปเดตข้อมูลนะที่มันล่าสุดของนะคะ New Future นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดแชร์กดไลค์ให้กับครูด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ครูจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ